ยามย่างเข้าสู่หมดฤดูฝนพรำเดือนสิบเอ็ดแรมค่ำเข้ามา บุญกฐินถิ่นเราเฝ้าหา มาเข้ามาเข้ามาร่วมใจ ยามเมื่อสายฝนวน มา ท้องฟ้า สีทองให้ชื่นใจ ดู สิดู มาทอดผ้าไตร โอ้นอดวงฤทัยสุขสรานยามย่างเข้าสู่เขตฤดูเหมัน หมู่ประชาร่วมกันเบิกบาน ครั้ง เมื่อพระ ท่านกล่าวในวิหาร เมื่อได้ทานก็สุขใจ ผล บุญนี้ ให้
คัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามินาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
สวรรค์ทันใด มองมองดูรอบกาย
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
สปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆ
พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่า
ด้วยบุญนี้
ด้วยบุญนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เข้าถึงพระธรรมกาย
ได้เข้าถึงพระธรรมกาย
โดยเร็วพลัน
ย่างเข้าสู่เขตฤดู
ตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสที ภาวันตุเต
รวมทั้งปลาก็มา ร่วมใจ ยามเมื่อสายฝนมุน ร่วงมา ท้องฟ้า สีทองผ่องอำไพ สายบุญ นี้ มีโชคมีชัย เพียงร่วมบุญสุขใจเบิกบาน ยามย่างเข้าสู่หมดฤดูฝนพรำ เดือนสิบเอ็ดแรมค่ำเข้ามา บุญกฐินถิ่นเราเฝ้าหา มาเข้ามาเข้ามาร่วมใจ ยามเมื่อสายฝนวน ลงมา ท้องฟ้า สีทองให้ชื่นใจ ดู สิดู มาทอดผ้าไตร โอ้หนอดวงฤทัยสุขสราน มองไป รอบตัว ตาฉันพร่ามัวด้วยน้ำตาริน ใจ ฉันดื่มกิน อิ่มรสสุขทิพย์ ด้วยปีติใจ ทุกสิ่ง ภายใน ปุพพารามฉันได้สร้างไว้ เพื่อน้อม นาบุญ ฟ้าแดดลมฝน ด้วยความสุขล้น การสร้างอาราม ดังดอกบัวบานยามรักอุทัยไขแสงไออุ่น โลกจะสุขสารพระคานรับธรรม พระผู้ทรงคุณ จิตใจ ทุกคนหอมกรุ่นด้วยศีลและธรรม ของพระสัม
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ทั้งชีวิตสมปรารถนา เป็นพระสงฆ์ ได้สร้างบุญญา ได้สร้างอาราม ฉันขอ แบ่ง
ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระพรเทพญาณคุโน ผู้มีสติปัญญาสามารถ อาจจะกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้อง ตามพระวินัยบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร ขอจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว ขอจงให้สัทธสัญญาณสาธุการขึ้นโดยพร้อมกัน
เป็นฉันโชคดีแค่ไหนชีวิตฉันฉันกำกับ บุญเยอะใครไม่ยอมรับบทบาทมีความสำคัญ ได้เป็นผู้เผยแผ่วิชาธรรมกายทั่วโลกสุขสันต์ฉันก็เป็น ประธานกฐินคนหนึ่ง ฉันทุ่มชีวิตจิตใจบุญนี้สร้างได้ทุกๆอย่างมาช้าก็สุขดังหวังสร้างทุกสิ่งได้ทันกับคนอื่น ถึงใครจะทำไปแล้วก็อย่าแผ่วนะทุกๆคน ฉันสู้ฉันรื้อพังจนชวนคนสร้างบุญ กฐินเริ่มทำตอนไหนชีวิตฉันฉันกำกับ บอกบุญใครก็ยอม
อานิสงส์ที่พระเดชคุณพ่อท่านเอามารวบรวมไว้นะท่านก็บอกว่า ด้วยบุญที่เราตั้งใจทำบุญกฐินก็จะส่งผลให้สภาพใจของผู้ที่ทำบุญนั้นนะสว่างไสวนะทำบุญแล้วใจจะสว่างวาบทันทีทันใดเนี่ยนะเพราะอะไร ความตระหนี่ที่มันห่อหุ้มในใจเหมือนตังเมเนี่ยนะ มันจะถูกกำจัดออกไปในทันทีเพราะฉะนั้นใจเลย วาบ นะทั้งวาบแล้วก็เกิดความเบาสบายอย่างที่พูดว่าพูดบ่ออกบอกบ่ถูก <laughs> นะเออแล้วมีความสุขแบบปลื้มแล้วปลื้มอีกนะจนกล่าวได้ว่าอันตัวเราผู้ไม่มีความตระหนี่จะมีความสุขไปตลอดชีวิตนะความสุขก็จะอัดแน่นล้นปรี่ก็ผลบุญที่เราตั้งใจถวายไทยธรรมด้วยมือของเรามือก็จะ สวยนะไม่ นะไม่กระดำกระด่างข้อนิ้วไม่ปนไม่แตกไม่เป็นข้อไม่เป็นป้อง เนี่ยก็จะสวยและดูดี นะสวยโดยไม่ต้องหาอะไรไปทาหรือไประบายเลย แต่สำหรับบางท่าน ที่อดีตชาติไม่ค่อยได้ทำมากนักนะแต่ถ้าในปัจจุบันเขายอมตัดความตระหนี่ออกจากใจสละทรัพย์ที่หามาด้วยความยากลำบากทำบุญทอดกฐินอย่างเต็มกำลังสุดความสามารถด้วยความปลื้มใจสุดฤทธิ์สุดเดช นะก็จะทำให้ เมื่อกำลังบุญหนาแน่นมากเข้าก็จะไปรื้อผังจนถาวรที่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติออกไปได้นะซึ่งเมื่อรื้อผังจนผังความตระหนี่รื้อออกไปแล้ว ผลบุญที่เขาเหล่านั้นตั้งใจนะทำกฐินอย่างเต็มกำลังจะส่งผลให้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่าง ไม่ต้องไปรอภพชาติเบื้องหน้าเลย
สาธุ
เราคือ ผู้สถาปนา วัดพระธรรมกายนางาโน่แห่งใหม่ เจ็ดสิบปีหลวงพ่อ รอหลวงปู่ทองคำองค์ที่เจ็ดคนละเจ็ดกองชิลังเม รอบุญบุญเกิดรวย
แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะรัก ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้มีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วย วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา